หนังแอคชั่นขำรั่วโดยไม่ต้องสนใจความหมายของมันครับ ตลกหน้าตายของ action star วัยเก๋าเลียมนีสัน เรื่องราวของร้อยโทแฟรงค์เดบรินจูเนียร์ครับ ตำรวจกองปราบปรามในนคร LA ที่เดินตามรอยเท้าของพ่อ แต่ด้วยพฤติกรรมที่มุทะลุแล้วก็เลินเล่อของเขานี่แหละครับ ที่มักจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเพื่อนๆในหน่วยอยู่เสมอ จนได้ไปพัวพันกับคดีการตายปริศนาคดีหนึ่งครับ และได้พบกับสาวสวยเบธดาเวนพอร์ต จากนั้นโลกแห่งความยุติธรรมใบเดิมของเขาก็เปลี่ยนไปครับกับเรื่อง The Naked Gun มือปราบปืนเปลือยนำแสดงโดยเลียมนีสัน และพาเมล่าแอนเดอร์สันครับ กำกับโดยอาคีวาชคาฟเฟอร์ครับ จุดเด่นเนี่ยเขายังคงความตลกตามแบบฉบับของรุ่นพ่อครับ รวมมุกตลกแอคชั่นหน้าตายนะครับ ที่รัวใส่แบบจัดเต็ม ใครที่รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วก็ผมแนะนำฮะดูเรื่องนี้คุณจะรู้สึก feel good ขึ้นแน่นอน ผสมมุกตลกที่ทันสมัยเพื่อเป็นการสะท้อนและก็เสียดสีสังคมไปพร้อมๆกัน เหล่านักแสดงที่เล่นในเรื่องเนี่ยก็ไม่ห่วงภาพลักษณ์กันนะครับพลิกบทบาทของแต่ละคนจนลืมตัวตนเก่าไปเลย ความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าเป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้นะครับที่ไม่ต้องคิดหาสาระอะไรกับมันมากมายครับเพราะมันแทบจะหาไม่ได้เลย แต่ถ้าใครคาดหวังเรื่องของความสนุกและก็ความตลกแล้วก็ตัวหนังกลับมีเสน่ห์ที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะการแสดงของลุงเลียมนี่แหละที่มันเล่นแอคชั่นหน้าตายแบบจริงจังมันก็ดูเหมือนเป็นโซฮานในเวอร์ชั่นของลุงเลียมดีนะครับเสียงพากย์ไทยของน้าติ่งเนี่ยเรียกว่าฮาจัดๆเลยฮะขนาดช่วงร้องเพลงยังทำให้ขำได้ เตรียมกล้ามท้องให้แน่นนะครับเพราะว่าขำตัวโยกแน่นอนฮะโดยรวมแล้วเป็นหนังแอคชั่นคอมเมดี้นะครับที่ไม่ต้องถามหาสาระอะไรมาก แต่ว่าถ้าอยากได้ขำรั่วๆไปแบบสุดๆ แล้วก็แนะนำเรื่องนี้ครับ The Naked Gun มือปราบปืนเปลือย ดูแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ Talk Buster
มาเล่นแกไง
Sound of the police. You hot shot wanna get props and be a savior. First show a little respect, change your behavior. We be getting hyped to the sound of the police.
คุณเป็นใครกันนะ
แฟรงค์ เดรบิน จูเนียร์ตำรวจกองปราบจ้ะ
มือปราบปืนเปลือย